อะไรนี่ของใครของมันหรือเปล่าพ่อเอ็ม
แต่แม่ว่าเมื่อกี้ของเล็ดน่ะ
โอ้ยอะไรอะแค่นี้เอง ร้องไห้พ่อเอ็มขโมยของเพื่อนไปเหรอลูก
ไม่เป็นไรขายก๋วยเขาเจอ
เฮ้ย ซื้อให้เป็นกระปุกเลยไหมเอากลับบ้านเลยไหม
เอาไหม
สมัครสมาชิกเลยไหม
เอา เฌอเบ็ทพาเนี่ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อยู่กับช่อง SHERBET FUNNY นะคะ วันนี้พ่อเอ็มพาออมเล็ตกับเฌอเบ็ทมาทำอะไรคะ
วันนี้เราจะมาแข่งกินไอติมไวครับผม
มีไอติมกี่ลูกพ่อเอ็ม
มีไอติม5ลูกนี่กดดูนะครับ แต่ละคนจะเลือกลูกที่ถูกใจมา แล้วจะมีลูกหนึ่งที่กินด้วยกัน ใครที่กินของตัวเองหมดจะสามารถกินช็อกโกแลตได้
เฌอเบ็ทคะไอติมของเฌอเบ็ทรสอะไรคะลูก
เดี๋ยวโชว์เล็กกับเป็นบอค่ะ
อ๋อ bubble gum ใช่ไหมเออแล้วของออมเล็ตอะไรคะ
อัน เดียวต้องอันเดียวอันเดียวเชอ ออมเล็ตที่ไหนครีม
cookie and cream แล้วของพ่อเอ็มอะไรคะ
ของพ่อเอ็มเป็นแมคคาเดเมียอยู่ข้างบนสุดเลยอ่ะ เดี๋ยวเพิ่มจะต้องเขี่ยของตัวเองลงมาก่อน
แล้วไม่มีของแม่อูหรอพ่อเอ็ม
ของแม่อุ๊ก็มีไง
อันไหนอ่ะ
นี่ไง
ของแม่อุ๊ คุกอะไรเขาเรียกว่าอะไรช็อกโกแลตชิพ
พ่อเอ็มทำไมของเฌอเบ็ทได้สองอันอะ
ช็อกโกแลตชิพ ของแม่อูลูก
ไม่มีใครได้สองอัน ใครที่กินของตัวเองหมดก่อนคนนั้นจะได้กินช็อกโกแลตเป็นคนแรก
ไม่เอาไม่แข่ง
ต้องแข่งเป็น challenge เดี๋ยวเพิ่มขอเขี่ยของเพิ่มลงก่อนนะ
ทำไมป๊าป๊าเป็นคน
อ่า
ยึบเอาของเพิ่มลงมาละ
อ่าของใครของมันใช่ไหม
แม่อุ๊ถืออาวุธยัง
ของแม่อ้วนไหนคะพ่อเอ็ม
แม่อุ๊เอาอาวุธมายื่นหน่อย
แล้วอย่างนี้ไง
เอาใช่ไหม
อันนี้เหรอ อันนี้เหรอคะของแม่อู
ใช่ อันนี้ของพ่อเอ็ม
ของออมเล็ตอันนี้ใช่ไหม
ของบาบากรรมนี่ของน้องเฌอเบ็ท
โอเค
คนไม่อยากแข่ง มีคนไม่อยากแข่ง
ถ้าใครกินหมดคนนั้นก็มากินช็อกโกแลตก่อนใช่ป่ะ
เออ
ไม่ถ้าใครหมดแล้วเราคนนั้นจะโดนกินนะ
พ่อเอ็ม
ถ้าไม่แข่งอ่ะ
เหรองั้นเริ่มเลยแล้วกันนะพ่อเอ็มเฌอเบ็ทเขาไม่ได้
มาเริ่มเลย
หนึ
ไม่กินก็ช่างเขา
นับหน่อยนับหน่อย
หนึ่งสองสาม
่งสองสาม
ของพ่อเอ็มลูกใหญ่มากเลยอ่ะ
โอ้ออมเล็ต น้ำหมดไวเดี๋ยวพ่อเอ็ม ดูออมเล็ตนะ
ออมเล็ตเกินไปออมเล็ตเกินไป
โอ้ ออมเล็ตออมเล็ตใหญ่ไหมลูก
ถ้าหกออมเล็ตโดนนะถ้าหก
ใครทำผิดกติกาคนนั้น กินช็อกโกแลตนะลูก ชิ้นใหญ่ไปนะลูกนะ ดูออมเล็ตนะเฌอเบ็ทก็กินช้าๆ เหมือนพ่อเอ็มยังไม่ได้กินเลย ของแม่อูก็
เอาเพื่อนกินอย่าอ้วกอย่ากินเยอะเดี๋ยวอ้วกเอง
เฮ้ยหกแล้วหกตรงนี้แล้วระวัง
อุ้ย มันจะเป็นหกแล้วลูก ดูออมเล็ตนะ อุ้ยดูออมเล็ตนะ ออมเล็ตหมดแล้วเหรอพ่อเอ็มอย่าบอกว่าออมเล็ตหมดแล้วนะ
ของเลยหมดแล้วนะ
แล้วออมเล็ตก็ได้กินก่อนเดี๋ยวพ่อเอ็ม
ใช่ออมเล็ตได้กินช็อกโกแลตก่อน
เฌอเบ็ทสู้ไหม ทำไมออมเล็ตกินไวจังอ่ะ ฮะ อยากกินช็อกโกแลตเหรอ แม่อูเป็นคนเลือกนะ อ๋อพ่อเอ็มออมเล็ตหมดแล้วอ่ะ
เจ็ดออมเล็ตอะเดี๋ยว
ทำไงดีอ่ะ
เราต้องรีบกินมาแย่งออมเล็ตดิ
เราก็รีบกินใช่ไหม
เฮ้ย
อุ้ยอร่อย
อร่อยไหมอะช็อกโกแลตอะ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ดูออมเล็ตเริ่มใหม่แล้วนะคะทุกคน แม่อูก็ไปแย่งๆออมเล็ตหน่อยนึง เอาออมเล็ตของแม่อูไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
น้องกินหนังเหมือนเลย
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ ออมเล็ตครับออมเล็ตไม่เอาค่ะ
เพราะหมาหมาชอบหัก
อะไรนี่ของใครของมันหรือเปล่าพ่อเอ็ม
แต่แม่ว่ากินของเล็บน่ะ
โอ้ยอะไรอะแค่นี้เอง ร้องไห้พ่อเอ็ม
ร้องไห้ถือว่าแพ้ฟาวโดนแย่งเลย
โดนแย่งเลย
กินของเพื่อนดิของเพื่อนมีถั่วด้วยนะ
เขาจะกินของแม่อูเอ้ย
ไม่อยากกิน
นี่ ไม่อยากกินก็ไม่เป็นไรลูก ฮะ
น้องเฌอเบ็ทคือเผลอเลยกินใหญ่เลยเลย
ถ้าไม่กินเขาก็เลี้ยงเขา
เฮ้ย
ลูกเขาขโมยของไปเลยเหรอลูก
ไปกินอีกที
ไม่เป็นไรค่ะปล่อยเขาเถอะ
เฮ้ย
เขาบอกว่าอะไรนะพ่อเอ็ม
ไม่เป็นไรปล่อยเขาไปเถอะ
จริงเหรอ ร้ายอ่ะเดี๋ยวนี้ร้ายอ่ะเราอ่ะ เอาเลยร้องไห้ทำไมเนี่ย
น้องเหมือนไม่มีสติน้องยังมีสติ
ร้องไห้ทำไมอ่ะลูก เพราะอะไรแม่อูแย่งเหรอ เห็นไหมแค่นั้นซื้อใหม่ก็ได้
แม่โอก็ไม่ให้เอาแบบอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไปซื้อที่แคทในห้างอันนี้ของใคร ขโมยกินของแม่อู
ช็อกโกแลต
เอาไหม
ช็อกโกแลตอร่อยไหมอ่ะ
อ่า
นี่แม่อูจะกินช็อกโกแลตมา
ไม่มีใครกินของเพื่อนแล้วเพราะของเพื่อนมีถั่ว
เอาเลยกินของแม่อูใหญ่เลยนะพ่อเอ็ม
พ่อเอ็มอ่ะ
น้องเฌอเบ็ทลองชิมดูดิกินได้ไหมน้องเฌอเบ็ทกินได้เหรอ
หมดแล้วนะคะ กินยังไงหมดขนาดนี้
เพิ่มกิน
เย็นไหม เย็นไหม ออมเล็ตเอาอีกไหม เอาอีกไหมออมเล็ต
อยากได้แบคคาร์อยากได้เนี้ยที่หมักกินอ่ะ
แต่ที่แม่อูกินเหรอของแม่อูเป็นอะไรอ่ะพ่อเอ็ม
ของแม่เป็นช็อกโกแลตชิพ
ช็อกโกแลตชิพ อร่อยมาก
ซื้อให้เป็นกระปุกเลยไหมเอากลับบ้านเลยไหม
เอาไหม
เอา
สมัครสมาชิกเลยไหม
เอา
เอาจริงเหรอ
พ่อเอ็มจ่ายนะ
ทำตัวดีๆก่อน
ให้พ่อเอ็มจ่ายนะ
เดี๋ยวก็ยังเคยซื้ออันใหญ่ๆแล้วหนูจำได้
ใช่ซื้อเป็นถ้วยกลับบ้าน
คือเป็นถ้วยกลับบ้านแล้วก็พอกลับบ้านก็ไม่ค่อยกิน
ใช่
ว่ากลับมากัดกินกันจริงๆอ้าว
ใช่เพื่อนกินคนเดียวหมด
หมดแล้ว
เสียสละให้ลูกเห็นไหม
เสียสละเราเนี่ยเสียสละให้น้องได้ไหม
ผมเลยไม่เคยเสียสละให้ใครขนาดแม่ว่าแย่งนะ
ได้ ได้ไหม
เวลาพี่แบบ ชอบกับคนใช่ไหมแล้วผมว่าอ้าวแล้วพี่แบบไม่ให้
เหรอ ออมเล็ตรักน้องไหม ถามจริงไหนบอกกับ FC ดีว่าออมเล็ตรักน้องไหม
นะ
พร้อมที่จะเสียสละให้น้องไหม ทุกอย่างไหม ฮะทุกอย่างไหม
ไม่ค่อยทุกอย่างอะ
เป็นบางอย่างใช่ไหม
ทุกอย่างอยู่บางอย่าง
เหรอ
เจ๊แสบไม่ยัง
ออมเล็ ตพร้อมที่จะ เสียสละให้น้องไหม
พร้อม
เพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าเราคือครอบครัวเดียวกัน
เราเป็น พ่อเป็นน้องของเรา
ใช่ไหม ใช่แล้วถ้าคนอื่นบอกว่าห้ามเสียสละให้น้องเฌอเบ็ท เขาคิดถูกไหมลูก
ไม่ค่อยถูก
ไม่ค่อยถูกเนาะอันนี้คือครอบครัวของเราใช่ไหม เออเราก็ต้องเสียสละ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อุก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะคะ
แม่อูเอาถ้วยแบบนี้กลับบ้านได้ไหมอ่ะ
บ๊ายบายค่ะเจอกันคลิปหน้า
กินไวมาก
สวยสวยมากอ่ะถ้วยเนี้ย
สวยแต่เอาไปไม่ได้ใช่ไหมน้องอีกไหม บ๊ายบายก่อนจุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บจุ๊บก่อน บ๊ายบายค่ะ